พวกเรารู้กันดีใช่ไหมครับว่าความผิดพลาดเนี่ยคือครูที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ความผิดพลาดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกคนเคยล้ม เคยพลาด และเคยทำสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรปล่อยให้ความผิดพลาดฉุดรั้งเราเอาไว้ แต่ในทางกลับกัน เราสามารถใช้มันเป็นบทเรียนที่ทรงพลัง เพื่อช่วยให้เราเติบโต และที่สำคัญ เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเพียงอย่างเดียว เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นได้เช่นกัน สวัสดีครับ sMart Storytelling พบกับบทความที่มีชื่อว่า เรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น ก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยจิตใต้สำนึกนะครับ ทำไมเราควรเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น นั่นก็เพราะว่ามันประหยัดเวลาและทรัพยากร หากเราศึกษาความผิดพลาดจากผู้อื่นนะครับ เราจะไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง แถมช่วยลดความเสี่ยงเราด้วย เมื่อเรารู้ว่าคนอื่นพลาดตรงไหน เราสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดนั้นได้ และที่สำคัญนะครับ มองเห็นแนวทางที่ดีขึ้น ทำให้เราเข้าใจวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และปรับใช้กับชีวิตของเราได้ ลองนึกถึงนักธุรกิจที่ศึกษาความล้มเหลวของบริษัทอื่น หรือบุคคลที่ใช้ประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนในการตัดสินใจ หากเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เราก็สามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น พลังของจิตใต้สำนึกในการเรียนรู้ จิตใต้สำนึกเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจที่เก็บข้อมูลและสร้างแบบแผนพฤติกรรมโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว หากเราฝึกให้จิตใต้สำนึกเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของผู้อื่น เราจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาเดิมๆและก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองได้ นักกีฬาอาชีพนะครับ เขาศึกษาการเล่นของคู่แข่ง ไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อเรียนรู้ข้อผิดพลาดและพัฒนากลยุทธ์ของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น นักลงทุน เขาศึกษาการล้มละลายของธุรกิจต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองก้าวพลาดในแบบเดียวกัน และบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หลายคนมีที่ปรึกษาหรืออ่านชีวประวัติของผู้อื่น เพื่อศึกษาทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเอง สามวิธีใช้ความผิดพลาดของผู้อื่นเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ข้อที่หนึ่ง สังเกตและวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง แทนที่จะตัดสินผู้อื่นเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด ลองตั้งคำถามว่า ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น มีปัจจัยอะไรที่ทำให้ข้อผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดกับตัวเองได้อย่างไร เมื่อฝึกให้จิตใต้สำนึกคิดเช่นนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์ และคาดการณ์ปัญหาได้ล่วงหน้า ข้อที่สอง เปลี่ยนความผิดพลาดของผู้อื่นเป็นบทเรียนของเรา แทนที่จะรอให้ตัวเองต้องเจ็บปวดจากความผิดพลาด ลองใช้กรณีศึกษาของผู้อื่นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากเห็นคนล้มเหลวจากการขาดวินัย เราควรนำสิ่งนี้มาเตือนใจให้มีวินัยมากขึ้น หากมีคนสูญเสียโอกาสดีๆเพราะไม่กล้าตัดสินใจ เราควรฝึกความกล้าและเชื่อมั่นในตนเองให้มากขึ้น การนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องเสียเวลาทำผิดพลาดเอง ข้อที่สาม ปรับโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้คิดบวก หลายคนกลัวความผิดพลาดจนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย แต่แท้จริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดัน แนวคิดที่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ นั่นคือฉันต้องไม่พลาด ต้องเปลี่ยนเป็นถ้ามีอะไรผิดพลาด ฉันจะเรียนรู้จากมันและพัฒนาต่อไป แนวคิดแบบ growth mindset จะช่วยให้เรามีความมั่นใจและเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น บทเรียนจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จ โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวมากกว่าพันครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟ แต่เขากลับกล่าวว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบ หนึ่งหมื่น วิธีที่ใช้ไม่ได้ แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เคยถูกปฏิเสธงานกว่า สามสิบ ครั้ง แม้แต่ เค เอฟ ซี ยังไม่รับเขาเข้าทำงาน แต่เขาไม่ยอมแพ้และใช้บทเรียนเหล่านี้ในการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ วอลต์ ดิสนีย์ เคยถูกไล่ออกจากงานเพราะถูกมองว่าขาดความคิดสร้างสรรค์ แต่เขาไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์เหล่านั้นมาหยุดเขา และได้สร้างอาณาจักรดิสนีย์ที่ยิ่งใหญ่ และสุดท้าย การใช้ข้อผิดพลาดของผู้อื่นเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น จะช่วยให้เราเติบโตได้โดยไม่ต้องเจ็บปวดเองมากนัก ช่วยให้เรามองเห็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และวางแผนรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราฝึกให้จิตใต้สำนึกเปิดรับบทเรียนจากโลกภายนอก และใช้ความผิดพลาดของผู้อื่นเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง เราจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับ